พี่พี่เพื่อน เดี๋ยวเรามาทำกันต่อ ใครจะหมักไว้สักสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้สำหรับพี่ศรีจะไม่หมักนะคะทำให้เห็นเห็นตรงนี้เลย แล้วก็นี่ค่ะ ปลานะคะ ปลาที่เรา ทำแบบนี้นะคะ พี่เพื่อนๆนี่เราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ นี่แล่ปลา พูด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 พี่ศรีพี่ศรี พี่ศรีอ้าวเอิญทำไมเอิญทำไมเขาทำปลาอย่าไปเอิญอย่าไปเอิญเดี๋ยวมีดจะโดนมือพันนะ นี่ค่ะแล่ปลาแบบนี้นะคะ พี่เพื่อนๆนี่ นี่ ได้ปลาแบบนี้แล้ว เราก็จะมาทำการ อั่วปลานะคะ พี่พี่เพื่อนๆอั่วปลาแบบไหนมาดูกันนะคะ วันนี้พี่ศรีขออนุญาตใส่ถุงมือนะคะ นี่น้องนิวบอกว่าทุกขั้นตอนช่ำชองช่ำชองน้องนิวบอกว่าไม่อยากเรียกหรอก เออจำยอมอะไรอะอะไรอะ นี่ค่ะพี่พี่เพื่อนๆ ประการแรกนะคะ เราก็นี่ใส่ยัดลงไปเลยแบบนี้เลยนะคะพี่เพื่อนๆนี่ยัดลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ โอ้โห ดูดูดูโอ้อันนี้พุงปลาหรือคะไม่ใช่หรอกค่ะยัดสมุนไพรไปนี่ ตรงนี้ก็ยัดไป นี่ ทำแบบพี่ศรีกันนะคะใครอยากกินของอร่อยนะคะ ยัดไปกันนะคะอันนี้ก็ลูบๆคำๆแบบนี้นะคะนี่เห็นปลาไหม ปลาออกมาโอ้โห เห็นไหมพี่ๆเพื่อนๆนี่ทำแบบนี้เลย นี่ อืมพลิกกลับพลิกกลับพลิกกลับพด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 พี่ศรี พี่ศรีจะได้กินกี่โมงจะรอพันนะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ อั่วปลาหรือว่านึ่งปลาสมุนไพรบ้านพี่ศรีนะคะ นี่ทำกันแบบนี้เลย นี่ บางคนก็หมักสิบห้านาทีบางคนก็หมักยี่สิบนาที แต่พี่ศรีเพื่อความรวดเร็วพี่ศรีก็จะไม่หมักนะคะเพราะว่าเราทาไปหมดทุกส่วนสัตว์แล้วในเรือนร่างของปลานะคะไม่มีส่วนไหนที่จะหลงเหลือรอดสายตาพี่ศรีไปได้นะคะหมักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆแล้วก็กลับมาแบบนี้นะคะ อุ้ยพี่ศรีพี่ศรี ปุ่นนะแม่นิวบอกว่าน้องนิวบอกว่าเย็นนี้จัดแน่พนะไอ้เสน่ห์เตรียมพร้อมพนะนี่พี่เพื่อนเพื่อนทำแบบนี้เลย นี่ นี่แล้วขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวถ้าเรานึ่งปลาไปแล้วนะคะ ปลาของเราก็จะออกมาไม่สวยงามนะคะ จัดแบบพี่สีไปเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ จัดแบบพี่สีไปนะคะ นี่เพื่อไม่ให้ท้องปลาแตกนะคะ นี่เนื้อของแท้เนื้อของแท้ ตอกมัดแบบนี้เลยอุ้ยคิดฮอดพ่อคิดฮอดพ่อ นี่จัดแบบนี้เลย นี่ น้องนิวบอกว่าโอ้โห เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนี่แหละคนสมัยก่อนเขาทำกันแบบนี้พี่สีจำมาจากพ่อนะคะนี่ปลาเราก็ เนื้อหนังก็จะไม่ไปไหนนะคะจะอยู่ครบ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็ใส่ถุงมือตั้งสวย โอ้โอ้อันนี้ทำไมจิ้มไม่ได้ทำไมจิ้มไม่ได้ นี่พี่ๆเพื่อนๆใส่แบบนี้ไปเลย อาหารเหนือของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อั่วปลานิล ต้องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วผ้าเช็ดมือฉันอยู่ไหนก็อยู่นี่ไง เอ่อ ขนาดย่าปรุงไก่ใต้น้ำมัวมัวยังอร่อยพาดพนนะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ วิธีทำปลาอั่วปลาก่อนที่จะเอาไปนึ่งนะคะ ต้องทำแบบนี้เลยนะคะใครที่ทำไม่เป็นนะคะมาดูบ้านพี่ศรีว่าอั่วปลาคืออะไรเขาทำกันแบบไหนมาดูบ้านพี่ศรีได้แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ใครที่ทำไม่เป็นนะคะมาชมนะคะต้องมัดแบบนี้ต้องทำแบบนี้ ต้องแหวกปลาแบบไหนถึงจะทานอร่อยนะคะพี่เพื่อนๆ